สภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะร้อยเอ็ดของเราเป็นจังหวัดที่สิบสองจังหวัดน้องสุดนะคะที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจากพี่น้องเครือข่ายผู้บริโภคในจังหวัดร้อยเอ็ดของเราสิบสี่องค์กรนะคะคัดเลือกศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพภาคประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะมาทำกิจกรรมมาดำเนินงานในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพื่อดูแลผู้บริโภคในจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายภาครัฐต่างๆที่ทำงานด้านการคุ้มครองในผู้บริโภคในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะค่ะในวันนี้นะคะเราก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนสุดท้ายนะคะว่า ก่อนที่เราจะมาเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดได้นะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษเองหรือร้อยเอ็ดเองที่ผ่านมานะคะก็มีข้อระเบียบบอกว่าอย่างน้อยนะคะต้องมีองค์กรผู้บริโภคอย่างน้อยห้าองค์กรในจังหวัดนั้นๆที่จะสามารถจัดตั้งเป็นหน่วยประจำจังหวัดได้อันที่หนึ่งอันนี้ก็คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่งนะคะอันที่สองนะคะ สมาชิกที่ ต้องได้รับการคัดเลือกที่จะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดต้องมีผลงานเป็นประจักษ์อันนี้พวกเรามีอยู่แล้วนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะเอาองค์กรไหนที่จะยกระดับตัวเองมาเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะนี้เรา ค่อยคุยกันต่อเนาะเราจะเดินหน้าต่อนะคะอันที่สองนะคะเราต้องมีระบบบริหารการจัดการเหมือนกับท่านผอ.นะคะว่าเราต้องมีการบริหารจัดการองค์กรเป็นตัวตนของตัวเองในการบริหารจัดการขององค์กรในองค์กรของตัวเองเป็นองค์กรเล็กองค์กรใหญ่ก็ไม่ได้ว่านะคะเป็นองค์กรชาวบ้านเรานี่แหละค่ะในการดำเนินงานนะคะศูนย์ประสานงานภาคประชาชนเราก็เป็นประชาชนธรรมดานะคะเราก็แต่ว่าเรามีการขับเคลื่อนงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะถ้ามาศรีสะเกษอยากให้นึกถึงองค์กรนี้แหละค่ะที่จะเป็นองค์กรหลักที่จะชวนเพื่อนในการขับเคลื่อนงานอันที่สองนี่นะคะได้รับความเห็นชอบนะคะจากเพื่อนๆสมาชิกสิบสององค์กรนะคะในสิบสององค์กรนี้เราเห็นชอบเราต้องยกมือให้เพื่อนนะคะว่าเราต้องนำเสนอเพื่อนว่าเออให้องค์กรนี้ล่ะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะเมื่อเราได้ตกลงในจังหวัดศรีสะเกษแล้วว่าสิบสององค์กรนี้คัดเลือกนะคะให้องค์กรนี้ล่ะเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดเราก็จะได้รับรองนะคะส่วนกลางก็จะมีทางคณะกรรมการนโยบายนะคะอยู่ที่ส่วนกลางก็จะรับรองเอาเข้าที่ประชุมรับรองท่านเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในเรื่องของเป็นหน่วยงานที่แท้จริงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่ให้เราด้วยนะคะอย่างเช่นของร้อยเอ็ดวันนี้นะคะเราก็พาน้องๆเจ้าหน้าที่มาด้วย เพราะเราใช้เงินรัฐเงินภาษีนะคะต้องมีระเบียบการเงินทำนะคะแล้วก็มีน้องเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนอีกคนนึงนะคะเราเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนกลางนะคะที่เขาให้เรามาทำงานการขับเคลื่อนในระดับจังหวัดอันนี้ก็คืออยากให้ศรีสะเกษนะคะ เดินหน้าต่อไปร้อยเอ็ดจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะจะช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นได้นะคะแล้วก็มันเป็นอีกแผนหนึ่งนะคะที่ทางอีสานเรานะคะเพิ่งมีแค่หนึ่งแห่งนะคะทางส่วนกลางก็คือสภาองค์กรของผู้บริโภคก็ให้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะในเรื่องของการบริหารจัดการจัดการการบริหารองค์กรผู้บริโภคของพวกเรานะคะที่เราจะมาขับเคลื่อนพี่น้องต่อไปนะคะก็คิดว่า ในโอกาสนี้ก็คิดว่าก็ก็ต้องปีหกห้าก็คงได้มาเจอกันบ่อยขึ้นนะคะที่จะมาติดตามหนุนเสริมมาช่วยพี่น้องให้มีความรู้ความเข้าใจเหมือนกับท่านผอ.ว่าเราต้องรู้นะคะว่าใครเป็นคนเซ็นอนุมัติเราตั้งแต่ต้นทางก็คือนายทะเบียนจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะศรีสะเกษเป็นคนเซ็นนะคะนายทะเบียนจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมท่านผอ.เป็นคนกลั่นกรองเนื้อหาทั้งหมดเสนอนายในการที่จะเซ็นให้เราผ่านอกพสองนะคะท่านต้องรู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ถึงส่งไปที่ส่วนกลางถึงได้ใบอกพสามที่ท่านรับเมื่อเช้านี้ทั้งสิบสององค์กรนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทั้งสิบสององค์กรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ เรียนเชิญ อ๋อ นะครับเชิญท่านบรรเจิดครับ
ก็คงเสริมนิดหนึ่งนะฮะก็คือที่ท่านอาภรณ์พูดมานะก็ผมคิดว่าทางส่วนที่รับผิดชอบนะคือ ในส่วนภาควิชาการนะควรจะมีการจัดอบรมนะ ผู้ที่ผ่านระดับสามนะฮะสมาชิกทั้งหมดเลยนะอบรมว่า ท่านจะต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนต่อไปนะก็คงต้องมีแผนนะครับที่จะจัดอบรมนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะฮะก็คงต้องตั้งกลุ่มไลน์ก่อนนะเพื่อสื่อสารกันนะฮะเพราะว่าเผื่อใครมีปัญหาอะไรก็ถามในไลน์จะได้ง่ายขึ้นเพราะบางทีการจัดอบรมช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยากหน่อยนะยิ่งช่วงนี้โควิด พุ่งขึ้นอีกแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ก็สบายใจได้ไม่ค่อยรุนแรงนะถ้าขอให้ฉีดวัคซีนให้ครบแล้วกันนะครับก็คง ผมก็คงมีข้อเสนอแนะอย่าง เพิ่มขึ้นเท่านี้ครับก็คืออยากให้มีการจัดอบรมอะไรขึ้นมาครับผม
ก็ คุณอาภรณ์นี่เป็นกองเชียร์อย่างดีนะ <laughs> อยากให้เรามีหน่วยงานประจำหน่วยประจำจังหวัดเนาะอ่าก็ระหว่างนี้ที่ที่เรา ทำความพร้อมของเรานะให้เข้มแข็งให้มีคุณภาพแล้วก็มีผลงานมีอะไรก็ลองเสาะแสวงหา บางบางบาง บางทีคนในทีมเราเนี่ยบางท่านอาจจะมีความสนใจ ด้านด้านอื่นเพิ่มเนาะเช่นเรื่อง ขนส่งยานพาหนะใช่ไหมนะครับหรือเรื่องอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็แปลว่าเราจะ มีหน้างานหลากหลายขึ้นไม่ไม่ใช่เฉพาะอาหารยาผลิตภัณฑ์สุขภาพเนาะอ่ะอ่ะแล้วก็เรายังมีกัลยาณมิตรนะครับนะของสปสชใช่ไหมครับนะ นะ ที่หน่วยรับเรื่องใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นเรื่องบริการสุขภาพนะครับนะลองชวนกันดูเนาะนะครับเราก็แปลว่าจะหน้างานเราจะได้ ครอบคลุมเรื่องอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราครอบคลุมเรื่องอื่นเนี่ยนะครับนะเราก็จะ มีคุณสมบัติที่จะเป็น หน่วยประจำจังหวัดนะครับนะแล้วก็ได้คุณพรนะครับนะมาเป็นกัลยาณมิตรนะเป็นเป็นครูให้เราเนาะนะครับนะแล้วก็องค์กรที่พวกเรานะสิบสองบวกอีกสิบแปดใช่ไหมครับนะอ่าเป็นสามสิบก็เป็นเป็นครูให้กับ ที่อื่นอีกนะครับนะพวกเราจะได้มี หน่วยแบบนี้เยอะๆนะครับนะจะได้เป็นหูเป็นตาเป็นปลายประสาทนะครับนะให้ให้กับจังหวัดนะครับนะแล้วก็ หา ผู้ประกอบการดีๆมาเป็นเพื่อนเป็นพวกนะครับก็ก็ก็เขาก็เป็นกัลยาณมิตรเหมือนกันนะครับนะ อย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็เหลือแต่ส่วนน้อยๆที่ เจตนาตั้งใจจะเอารัดเอาเปรียบนะครับนะอันนี้ก็จะเหลือส่วนน้อยๆมันก็จะแยก แยกปลานะครับที่ดีๆออกจากปลาที่ ไม่ดีนะครับนะการจัดการก็จะง่ายขึ้นเนาะนะแล้วก็ที่สำคัญคือ ผู้บริโภคนะครับปลอดภัยเป็นธรรมภาคธุรกิจเขาก็ทำธุรกิจได้ได้สะดวกได้ดีเพราะสินค้าเขามีความน่าเชื่อถือนะครับนะ ไปบอกว่าอันนี้ของศรีสะเกษคนก็กล้าซื้อนะครับนะเพราะมันของดีอะนะครับนะมันไม่มี ไม่มี อะไรสงสัยเลยเพราะเขาบอกว่าอ้าว ผู้บริโภคที่นี่ องค์กรผู้บริโภคภาคประชาชนเนี่ยเขาดูแลดีผู้ประกอบการก็ดีเพราะเขารับผิดชอบอ่านะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าของจากศรีสะเกษอย่างเงี้ยนะครับนะเหมือนกับ ยโสธรก็เรื่องปลาส้มใช่ไหมนะครับนะไปขายสมัยผมอยู่อุบล เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ปีปีหนึ่งเขาขายไปทั่วประเทศเนี่ยประมาณ พันกว่าตันนะ นะครับนะ นะถ้ามีข่าวว่าใส่ในไทรเยอะๆนะครับกินแล้วเดี๋ยว หน้าเขียวหน้าเหลืองนะครับนะแบบ ไส้กรอกนะนะครับถ้ามีข่าวแค่นี้นะครับนะธุรกิจของเขาก็เดือดร้อนกันนะอย่างน้อยก็ต้องช่วงหนึ่งแหละอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะมันก็ ภาคธุรกิจที่ดีๆนะครับเราก็ชวนมาทำความเข้าใจเป็นเพื่อนกันนะครับนะ นะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับก็คือผู้บริโภคปลอดภัยแล้วก็ได้รับความเป็นธรรมครับครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสุดท้ายนิดนึงค่ะขอไฟล์สุดท้ายนะคะแนวทางการสนับสนุนช่วยเหลือองค์กรสมาชิกนะคะนะคะอันนี้จะฝากสุดท้ายเลยนะคะว่าในฐานะที่ท่านได้เป็นองค์กรสมาชิกแล้วผ่านวันที่สิบสี่ไปนะคะหรือว่าองค์กรที่อีกสิบแปดองค์กรนะคะที่เป็นที่ได้รับอกพสองนะคะครั้งนี้นะคะก็จะฝากไว้นะคะว่าถ้ามีอะไรให้ประสานงานได้นะคะมันเป็นการเป็นแรงจูงใจนะคะว่า ถึงเรายังไม่เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะคะแต่ว่าเราสามารถขอรับการสนับสนุนได้จากกล่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้เลยนะคะมันจะมีบอกขั้นตอนนะคะในผังนี้จะบอกขั้นตอนเลยนะคะในฐานะที่ทางอาจารย์ประเจิดนะคะเป็นที่ปรึกษานะคะก็จะให้ท่านช่วยนะคะว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรในในองค์กรของตัวเองเริ่มต้นก่อนนะคะอาจารย์ในปีหกห้านี้เดี๋ยวจะถ้ามีอะไรยังไงนะคะเราก็จะแจ้งให้ท่านทราบว่าเปิดรับโครงการเมื่อไหร่นะคะอยากเป็นโครงการเล็กๆนะคะตามผังตัวนี้นะคะก็ฝากทางท่านเภสัชเด่นไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเราเราจะส่งข้อมูลมาแล้วก็ให้องค์กรทั้งสิบสองและสิบแปดนะคะในการยื่นเสนอโครงการได้เลยเป็นการโครงการเล็กๆ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะคะนี่ฝากไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เราได้ใช้เวลากันพอสมควรนะครับ กับเส้นทางของการขับเคลื่อน อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่ผลักดันให้เกิดและมีวันนี้ได้นะครับ ผมขออนุญาต แสดงความขอบคุณทั้งสองส่วน ส่วนแรกก็คือ เภสัชกรประจำโรงพยาบาลอำเภอทุกแห่ง แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ ทางท่านนักวิชาการสาธารณสุขผู้รับผิดชอบงาน ทั้งในสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรที่ทำร่วมกัน ขอให้พวกเราช่วยปรบมือแสดงความขอบคุณ ทั้งสองสามท่านที่เกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ครับก็ได้มองเห็นภาพที่เราจะก้าวเดินนะครับ เราทำเรื่องนี้ก็คิดว่าได้บุญด้วย เพราะบุญมันมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่สามประการ อันที่หนึ่ง คือเจตนาของคนให้ คนที่จะทำมีเจตนาที่ดี สอง เรื่องที่ทำก็เป็นเรื่องที่ดี สาม คนที่ได้ประโยชน์จากเราก็คือคนที่เขาเดือดร้อน พอเราทำประโยชน์ให้เขา เขาไม่เดือดร้อน องค์ประกอบแห่งบุญนั้นสมบูรณ์แบบมาก ครบทั้งสามประการ แล้วก็เป็นบุญที่มีคุณภาพด้วยนะครับ วันนี้เวทีแห่งนี้ในช่วงเช้า ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะบนเวทีแห่งนี้ ขอแสดงความขอบคุณ เภสัชกรวรวิทย์กิตติวงศ์สุนทร ขอพวกเราแสดงความขอบคุณดังๆด้วยครับ เภสัชกรบรรเจิดเดชาศิลปะชัยกุลครับ ท่านบุญชวัฒน์ปัญญาแดงครับ คุณอาภรณ์อัคคาโส ในส่วนของผมผู้ดำเนินรายการก็ขอขอบคุณเวทีแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอมอบเวทีให้กับผู้ดำเนินรายการขอบคุณครับ